หากคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่มีสเปคสูงราคาประหยัด และสามารถใช้งานได้อย่างราบรื่น Infinix Hot หกสิบ i ห้า จี อาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากขึ้น ในราคาเพียง ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณจะได้รับสมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity หกสี่ศูนย์ศูนย์ ห้า จี ที่มอบประสิทธิภาพการทำงานที่ราบรื่น ร่วมด้วยหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดเจ็ดห้า นิ้ว ที่มีอัตราการรีเฟรช หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ทำให้การใช้งานและเล่นเกมมีความราบรื่นอย่างไม่รู้จบแต่ที่น่าสนใจคือแบตเตอรี่ความจุ หกพัน เอ็ม เอ เอช ที่สามารถใช้งานได้นานมากถึง สี่สิบเอ็ดจุดสอง ชั่วโมงในการโทรสนทนานอกจากนี้ยังมีมาตรฐานนก หาราทนน้ำทนฝุ่น ไอ พี หกสิบสี่ ที่ช่วยให้มั่นใจในการใช้งานได้อย่างปลอดภัย และดีไซน์ฝาหลังสุดพรีเมียมที่ทำให้มีความทันสมัย และดูหรูหรา แต่ที่นี่คือจุดที่คนใช้มักพลาด หลายคนอาจจะมองข้ามกล้อง หลัง ห้าสิบ เอ็ม พี ที่มาพร้อมกับรูรับแสง เอฟ หนึ่ง หก และออโต้โฟกัส ซึ่งสามารถถ่ายภาพได้ชัดเจนและสวยงามร่วมด้วยโหมดถ่ายรูปมากกว่า สิบ โหมด และฟีเจอร์แก้ไขรูปภาพด้วย เอ ไอ ที่ช่วยให้ภาพถ่ายของคุณดูมีชีวิตชีวา และมืออาชีพมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีหน่วยความจำ แปด จี บี และพื้นที่จัดเก็บข้อมูล สองร้อยห้าสิบหก จี บี ที่สามารถขยายได้ผ่าน microSD card สูงสุด สอง ที บี ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการเก็บข้อมูลมากๆ แล้วคุณคิดยังไงกับสมาร์ทโฟนที่มีสเปคสูงราคาประหยัด และมีคุณสมบัติที่หลากหลายเช่นนี้ Infinix Hot หกสิบ i ห้า จี น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่มีประสิทธิภาพสูง แต่ราคาไม่แพง หากคุณสนใจสามารถสั่งซื้อได้ทั้งในหน้าร้านค้าออนไลน์เช่น Shopee Lazada และ TikTok Shop หรือหน้าร้านค้าตัวแทนจัดจำหน่ายเช่น Banana Jmart ที จี ไอ ที City พร้อมเลือกสีที่คุณชื่นชอบระหว่างสีดำ Sleek Black และสีเขียว Monsoon Green อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนนี้ในการแสดง ความคิดเห็นล่างท้ายนี้นะ